เรื่องนางกาลียักษินี เวรไม่ระงับด้วยเวร ชาติที่หนึ่ง หญิงคนหนึ่งแต่งเข้าบ้านสามี แต่ไม่มีบุตร แม่สามีจึงปรารถนาจะหาภรรยาใหม่ให้ลูกชายเพื่อสืบตระกูล หญิงหมันกลัวว่าหากแม่สามีเลือกเอง ตนจะกลายเป็นเพียงคนใช้ในเรือน จึงอาสาไปเลือกหญิงใหม่มาแต่งกับสามี หญิงที่แต่งเข้ามาใหม่ตั้งครรภ์ หญิงหมันเกิดความริษยา ลอบวางยาทำแท้งในอาหารถึงสองครั้ง หญิงนั้นแท้งลูกทั้งสองครั้ง เมื่อท้องครั้งที่สามหญิงนั้นไม่ยอมบอกใคร เพราะรู้ว่าบอกไปก็แท้งอีกแน่ หญิงหมันเห็นท้องโตก็ถามว่า เหตุใดจึงไม่บอก นางจึงตอบว่า ข้าเคยบอกแล้วถึงสองครั้ง ลูกก็ไม่รอด คราวนี้จึงไม่บอก หญิงหมันจึงวางยาอีกครั้ง เด็กในครรภ์โตแล้ว จึงแท้ง หญิงนั้นเจ็บปวดหนักจนตาย พร้อมตั้งความปรารถนาว่า ถ้าเราตายแล้ว ลูกก็แท้งถึงสามครั้ง เกิดชาติต่อไป เราจะกินลูกของนางบ้าง ชาติที่สอง หญิงที่ตายไปเกิดเป็นแมวในเรือนเดิม และเมื่อสามีรู้ความจริง เรื่องที่หญิงหมันเป็นตัวการทั้งหมด ก็ทุบตีจนถึงแก่ความตาย ตายไปเกิดเป็นแม่ไก่ในเรือนเดียวกัน แมวไปแอบกินไข่ของแม่ไก่ถึงสามคราว แม่ไก่คิดว่า เจ้านี่มันกินไข่ของเราถึงสามครั้ง ต่อไปเราจะกินลูกของมันคืนบ้าง ชาติที่สามแม่ไก่ตายแล้วไปเกิดเป็นเสือ แมวตายแล้วไปเกิดเป็นแม่เนื้อ เสือได้กินลูกของแม่เนื้อถึงสามคราว แม่เนื้อคิดว่า เจ้านี่มันกินลูกของเราถึงสามครั้งแล้ว ต่อไปมันอาจจะมากินเราด้วย ต่อไปเราจะกินลูกของมันคืนบ้าง ชาติที่สี่แม่เนื้อตายแล้วไปเกิดเป็นนางยักษินี เสือตายแล้วไปเกิดเป็นหญิงในมนุษย์โลก หญิงนั้นแต่งงานและมีลูก นางยักษินีมาตามลักลูกของนางไปกินถึงสองครั้ง ในครั้งที่สามหญิงนั้นรู้เท่าทันจึงป้องกันไว้ได้ ยักษ์ไม่สามารถลักลูกไปได้อีก นางจึงอุ้มบุตรน้อยเข้าไปเฝ้าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบถวายบุตรแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมกล่าวด้วยน้ำตาว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดประทานชีวิตแก่บุตรของหม่อมฉันเถิด พระพุทธองค์ทอดพระเนตรนางด้วยพระเมตตา แล้วตรัสเรียกนางยักษินี ซึ่งกำลังยืนร่ำร้องไห้อยู่ที่ประตูรั้วให้เข้ามาเฝ้า เมื่อยักษินีเข้าไปอย่างพระพักตร์พระพุทธเจ้าตรัสด้วยพระสุรเสียงอันหนักแน่นว่า ถ้าเธอไม่เข้าสู่ตถาคตเช่นเรา เวรของเธอย่อมตั้งอยู่ตลอดกาล เหมือนงูกับพังพอน เพราะเวรย่อมไม่ระงับด้วยเวรเลย แต่ระงับได้ด้วยความไม่มีเวร ธรรม ข้อนี้เป็นของเก่า สิ้นพระดำรัส นางยักษินีคลายอาฆาต บังเกิดดวงตาเห็นธรรม บรรลุโสดาปัตติผล ณ ที่นั้น ให้อโหสิกรรมแก่หญิงสาวนั้น ต่างคนต่างไม่จองเวรกันอีกต่อไป ข้อคิดเรื่องนี้ เวรย่อมระงับได้ด้วยการไม่จองเวร หากยักษินีไม่ได้มาเข้าเฝ้าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จะเกิดการจองเวรกับหญิงสาวกันไปอย่างไม่จบไม่สิ้น ดังที่จองเวรกันมาแล้วหลายชาติ